สวัสดีครับ พีเพนะครับผมวันนี้ พีเพจะมารีวิวหลังจากที่พี่ทำการใช้งานกับเจ้าตัว HMD Crest ห้า จี กับมือถือสเปคให้มาจัดเต็มมากกับหน้าจอแบบตัว OLED นะผม display สีสันหน้าจอถือว่าสู้แสงดีมากและมีความสวยงามจริง กับกล้องหน้าให้มา ห้าสิบ ล้าน กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน มีตัว เอ ไอ Camera ถือว่าตัวนี้ให้มาจัดเต็มจริง กับราคาที่พี่ซื้อมาคือ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาท ตัวนี้บอกเลยว่าสเปคกับราคาให้มาคือว่าโคตรคุ้มจริงครับ พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อที่พี่ทำการสั่งซื้อมาตามลิงก์ที่พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการซื้อเพราะว่าพี่ก็กดมาจากลิงก์ที่พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ผมบางครั้งเนาะราคาอาจจะขึ้นหรือว่าราคาอาจจะลงนะว่าให้กดเช็คราคาแล้วก็โปรโมชั่นล่าสุดตามลิงก์พี่แนบให้ใต้คลิปนี้ปลอดภัยในการซื้อพ่อพี่ก็กดซื้อมาจากลิงก์ของผมที่พี่แนบให้ด้านล่างคลิปนี้ มาดูว่าดีไซน์ของตัวเครื่องเป็นอย่างไร หลังจากพี่ทำการใช้งานตัวนี้มา พี่รู้สึกว่าตัวฝาหลังเก็บ detail ของตัวเครื่องได้อย่างสวยสดงดงามครับ นี่ เขียนว่า HMD ผมเป็นแบรนด์จากโนเกียนะครับผมตัวนี้นะ ถือว่าฝาหลังมีดีไซน์ที่มีความสวยงามจริงครับ พี่ชอบตรงโหมดดูกล้องมาก รู้สึกว่าดีไซน์จะมีความสวยงาม และก็วางตำแหน่งของตัวกล้องได้อย่างสมมาตรจริงครับ กล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน ตัวนี้บอกเลยว่ามี เอ ไอ Camera สามารถลบวัตถุผมโดยใช้ เอ ไอ ได้ ซึ่งถือว่าจัดเต็มมากครับผมตัวนี้ ผมตัวนี้สามารถ support เป็น สอง ซิมรองรับคลื่น ห้าจี นะครับ อันนี้เป็นพอร์ต Type C ซึ่งแบตให้เรามาถึง ห้าพัน มิลลิแอมป์กับตัว fast charge ให้เรามา สามสิบสาม วัตต์ ถือว่าตัวนี้จัดการพลังงานของตัวเครื่องหมดเลยว่า work จริงครับ นี่ ด้านข้างมีปุ่มสแกนนิ้วมือที่เป็นปุ่มที่ปุ่ม power ผมตัวนี้นะ ถือว่าให้เรามาผมในการสแกนนิ้วมือนะครับ นี่พี่ชอบมาก ดีไซน์ถือว่ามีความสวยงาม ลำโพงหนึ่งตัวเป็นลำโพงแบบตัว โอ แซด โอ Audio ถือว่าในการขับเสียงพีสัมผัสมาเสียงเบสเสียงกลาง ถือว่าพอเหมาะพอควรมากครับผมตัวนี้มาพร้อมกับดีไซน์ของหน้าจอ หน้าจอโคตรสวยครับ กับหน้าจอให้มา หกจุดหกเจ็ด นิ้ว คือหน้าจอ Full เอช ดี Plus คือ Panel คือ OLED ครับ หน้าจอ OLED กับราคา สามพันเก้าร้อย อ่ะ ถือว่าให้มาดีมากผมตัวนี้ ซึ่งพีชอบมากในการ touch ครับ กับหน้าจอ refresh คือ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ คือหน้าจอสวยงามจริงครับ มองมุมไหนหน้าจอก็สีสันตัวนี้พี่ให้สิบเต็มสิบเลย คือหน้าจอกินขาดมากครับ นี่ครับ มองมุมไหนหน้าจอก็การเก็บ detail ของหน้าจอมีสีสันที่มีความสวยงามจริงครับ พี่ชอบหน้าจอมาก OLED นี่คือบอกเลยว่าสุดจริงครับ มาดูว่าในเมนูในการตั้งค่าเป็นอย่างไรนะครับ ผมตัวนี้นะครับ นี่ครับผม แล้วก็ตัวนี้ผมสามารถ support กับ Wi-Fi สี่ และ Wi-Fi ห้า ผมเลยครับ แล้วก็ผมตัวนี้เป็นบลูทูธที่พี่รู้สึกว่าเวอร์ชันห้า ถือว่าในการเชื่อมต่อกับหูฟังก็เพียงพอ แล้วก็ตัวนี้สามารถโคลนแอปพลิเคชันก็ support ในการโคลนแอปนะครับผม ถือว่าให้มาเพียงพอมากนะครับผมสำหรับตัวนี้นะครับ แล้วก็แรมผมตัวนี้ให้มาแรมหกกิกบวกเพิ่มอีกหกกิกสำหรับพีก็ถือว่าเพียงพอมาก กับความจุให้มา หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกนะ ส่วนตัวก็ถือว่าความจุในการใช้งานก็เพียงพอครับผม แล้วก็ดีจริงครับ เป็น Android สิบสี่ อนาคตสามารถอัปเดตเป็นตัว Android สิบห้า กับ ซี พี ยู Unisoc T นะผมตัวนี้ เจ็ดหกศูนย์ Octa Core ซึ่ง ซี พี ยู ที่มีความเร็วความแรงจริงครับ กับตัวนี้ผมแบตให้มา ห้าพัน มิลลิแอมป์สำหรับพีถือว่าเพียงพอมากนะครับผมตัวนี้ ซึ่งพีชอบ feeling มากในการ touch มากครับผม touch โคตรดี ตัว touch หน้าจอสามารถปรับตัว refresh ในการ touch ผมตัวนี้ได้ ซึ่งสามารถปรับแบบนี้ผมนี่ครับ ดีมาก คือปรับเป็น Standard หรือว่า หกสิบ เฮิร์ตซ์ แล้วก็ปรับเป็น Auto คือ เก้าสิบ เฮิร์ตซ์ ซึ่งตัวนี้ฟังก์ชันสำหรับพีนะ ถือว่าดีดีจริงครับ แล้วก็มีการเพิ่มประสิทธิภาพของวิดีโอจาก เอช ดี อาร์ เป็นตัว เอช ดี อาร์ ได้ ซึ่งบอกเลยว่าตัวนี้ให้มาถือว่าสุดจริง พีชอบฟังก์ชันนี้มากครับผมในการใช้งาน แล้วก็มีหมวดทีมครับผมนี่ครับ ซึ่งหน้าจอตัวนี้สีดำดำสนิทดีจริงครับ เพราะว่าเป็นหน้าจอแบบ OLED นะครับ ถือว่าอันนี้เพียงพอมากครับผม มีความลื่นไหลครับผมในการ touch มาก confirm เลยว่าตัวหน้าจอในการ touch ในการสัมผัส คือให้มาเพียงพอมากครับผมตัวนี้ confirm เลยว่าให้มาถือว่าสุดจริง แล้วก็สามารถรองรับตัว ที เอฟ card หรือว่า Micro เอส ดี card ได้ด้วย ซึ่งถือว่าตัว HMD ทำการบ้านมาดีมากสำหรับตัว Crest ห้า จี ตัวนี้นะครับ มาดูว่า ยู ไอ ของกล้องเป็นอย่างไร หลังจากพีไปสัมผัสมาพี่รู้สึกว่า ยู ไอ ของกล้องมันใช้งานได้ง่ายมากครับผมตัวนี้เนี่ยผมให้ดูกันว่ามีหมวดอะไรบ้างนะครับนี่ครับ มีเพิ่มเติมนะผมตัวนี้ มีหมวด Time Lapse มีหมวด Flex Shot นะผมตัวนี้ให้เราถือว่าครบ แล้วก็มีหมวดกลางคืนนี่ครับผมภาพถ่ายบุคคลแล้วก็วิดีโอนะครับผมตัวนี้แล้วก็มีการใช้งานอัตโนมัติ ซึ่งสามารถปรับเป็นนะผมตัวนี้นี่ครับผมทั้งกล้องหน้าหลังปรับเป็น ห้าสิบ ล้านได้อย่างง่ายดายมาก ซึ่งพี่ชอบมากผมวิดีโอก็ถ่าย หนึ่งพันแปดสิบ หนึ่งพันแปดสิบ พี นะผม สามสิบ เฟรมนะผมสำหรับวิดีโอนะครับนี่มาดูว่าในการถ่ายรูปที่พี่ไปสัมผัสมาจะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพี่ชอบกับตัวกล้องหน้าครับผมในการบันทึกวิดีโอมากขนาดพี่ผมบันทึกวิดีโอนะ สีสันคือดีจริงครับ
หน้ากับเจ้าตัว
นี่
เอช เอ็ม ดี นะผมตัวนี้นะครับ Crest ห้า จี นะครับ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด skin tone ของกล้องหน้าคือให้มาดีมาก
บอกเลยว่าหน้าจอสีสันแล้วก็แสดงผล
ขอชื่นชมครับ คือเสียงรบกวนเยอะมากครับเพราะว่าพี่บันทึกอยู่
ของตัวกล้องออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ เพียงพอมากครับ พี่ชอบ skin tone ของกล้องหน้ามากโคตรสวยอ่ะ สวยจริงๆครับ กล้องหน้า ห้าสิบ ล้านทำ portrait หน้าชัดหลังเบลอออกมาได้อย่างสมบูรณ์แบบจริง อันนี้พีไม่ได้อวยครับผม พี่ซื้อมาเองแล้วก็พีขอครับผมรีวิวเองในตัวนี้ นี่ครับผม กล้องหน้า skin tone ดีมาก ห้าสิบ ล้าน ซึ่งเป็นมือถือที่คุณภาพของกล้องหน้ากล้องหลัง skin tone จะเน้นเป็นความเป็นสมจริงนะครับ แต่มี เอ ไอ ในการปรับตัวโหมด Beauty หรือว่าปรับสีสันหรือว่าฟิลเตอร์ของรูปภาพสามารถปรับเปลี่ยนได้นะครับผมตัวนี้นะ ถือว่าให้เรามาเพียงพอนะครับ นี่กล้องหลังก็เก็บ detail ของสีสันได้อย่างสวยสดงดงาม หน้าจอ OLED อะแสดงผลในการถ่ายรูปออกมาคือ perfect จริงครับ ตัวนี้บอกเลยว่า work มาก พีชอบมากผมหลังจากพีไปสัมผัสตัวกล้องมา รู้สึกว่าเป็นมือถือที่กล้องคุณภาพเกินค่าตัวจริงคุ้มมากกับงบ สามพันเก้าร้อยเก้าสิบ บาทนะครับ บอกเลยว่าเพียงพอถ่ายย้อนแสงก็สวย ถ่ายตัววัตถุต่างๆก็ถือว่าสวย แล้วก็ตัวนี้ผมมีฟังก์ชัน เอ ไอ สามารถลบวัตถุของผมได้ด้วย ซึ่งสำหรับพีนะ ตัวนี้ฟังก์ชันในการใช้งานก็ถือว่าเพียงพอ ซึ่งพีก็จะขอทำการลบวัตถุชิ้นนี้ออกให้ดูนะครับ นี่ครับผม กล้องหน้าบอกเลยว่าเพียงพอมาก สีสันดีมาก มาดูว่าตัวนี้ฟังก์ชันในการใช้งานตัว เอ ไอ จะเป็นอย่างไรบ้างนะครับ นี่ มีการปรับเป็นโหมดธรรมชาติผมไปด้วย มาดูว่า เอ ไอ จะเป็นอย่างไรบ้าง ซึ่งพีจะทำการลบวัตถุของรูปภาพให้นะครับ นี่ครับ ไปที่คำว่าเครื่องมือครับ แล้วก็จะมีคำว่าการลบอัจฉริยะนะครับ แล้วก็ทำการลบครับ ผมพีก็ติดตั้งตัวแอปเสริมผม ซึ่งเราก็ติดตั้งก่อนนะครับ ผมตัวแอปนี้นะครับ รูปภาพก็จะทำการค้นหาแล้วก็ทำการเลือกวัตถุให้เราหรือว่าเราจะวงเลือกวัตถุเองก็ได้นะครับ ผมตัวนี้เช่นพี่ทำการวงหรือว่ากดนิ้วเพื่อลบนะผม ซึ่งพี่ก็ทำการนะครับผมทำการลบเลยมาดูว่าจะเป็นอย่างไรบ้างผมซึ่งพี่ขอลบแบบนี้เลย มาดูว่า เอ ไอ จะเก่งขนาดไหนผมมาดูนะครับ ผมนี่มาดูว่าในการลบวัตถุจะเป็นอย่างไรบ้างครับ ซึ่งบอกเลยว่าความเนี้ยบของวัตถุในการลบสัพพีถือว่าเพียงพอมากครับ ซึ่งพีลบแค่หนึ่งครั้งนะครับแสดงว่า เอ ไอ ในการลบวัตถุตัวนี้ perfect จริงครับ คุ้มมากอ่ะ คือ rate สี่พัน ตัวนี้ เอ ไอ จาก Google ได้อย่างเพียงพอ แล้วก็ตัวนี้มี Google Lens มาที่กล้องนะผมตัวนี้บอกเลยว่าพีชอบฟังก์ชันของตัว Google Lens มากครับ อยากรู้ว่าวัตถุตัวนี้เป็นอะไร แล้วผมทำการใช้ตัวนะครับผม Google Lens ในการส่องวัตถุนะครับ แบบนี้ปุ๊บนี่ครับ ซึ่งตัวนี้บอกเลยว่าคือมันจับวัตถุได้อย่างง่ายจริงสำหรับตัวนี้ ซึ่ง เอ ไอ ให้มาดีมาก ซึ่ง ROM ของตัว เอส เอ็ม ดี เนี่ยเป็น ROM ที่มีคุณภาพผมตัวนี้ไม่มีแอปเถื่อน ไม่มีแอปโฆษณา แล้วก็ไม่มีแอปที่แบบแฝงต่าง ตัวนี้ถือว่าเป็น pure Android ที่พี่รู้สึกว่าใช้งานมีความปลอดภัย แล้วก็สามารถ support กับแอปธนาคารศูนย์ไทยได้ทุกแอปนะครับ แล้วก็ตัวนี้บอกเลยว่าเล่นเกมเนาะสับตัว ซี พี ยู Unisoc ที เจ็ดหกศูนย์ Octa Core อาร์ โอ วี ปรับสูงสุด หกสิบ เฟรม ถือว่าสบายหายห่วงนะครับ เกม พับ จี สับพีนะ ถือว่าปรับลื่นไหลต่ำๆก็เพียงพอ เกม Genshin Impact ปรับประมาณเป็นค่า default ต่ำก็เพียงพอเนาะ Free Fire พี่ปรับเป็นสูงสุดก็ถือว่าเพียงพอมากครับผมในการใช้งาน ซึ่งพี่ทำการใช้งานมาจริงตัวนี้ confirm เลยว่าใช้งานโคตรดีครับสำหรับการรับชม Netflix ตัวนี้เป็น แอล หนึ่ง ซึ่งสามารถรับชม Netflix เต็มเต็มประสิทธิภาพของมือถือนะครับ ก็ถือว่าหายห่วงนะครับผมตัวนี้พี่ชอบฟังก์ชันตัวนี้ในการแบ่งหน้าจอมาก ซึ่งตัวนี้มีฟังก์ชันในการแยกหน้าจอผมด้านบนด้านล่างมาให้เรามาผม ซึ่งก็ถือว่าเพียงพอมากครับผมตัวนี้บอกเลยว่าเพียงพอแล้วก็มีความ smooth ในการกดในการ touch ครับ เป็นมือถือที่ the best มากสำหรับการ touch ครับ feeling โคตรดีผมตัวนี้บอกเลยว่าเพียงพอมากมาดูว่าเสียงตัวนี้เป็นไงบ้างกับลำโพง โอ แซด โอ Audio ผมมาดูว่าเสียงจะเป็นไงซึ่งพี่ก็จะขอเปิดเสียงสูงสุดเลยนะครับ
Even when you feel low, you can still go. Even when you feel slow, you can still go. Even when there's no hope, you can still go. I never answer to no, man, I still go. Go, go, go.
ถือว่าเสียงสับเพียผมถือว่าโอเคมากครับผม เสียงเบสเสียงกลางให้มาเหมาะสมกับราคา คือสับพีนะ rate ราคา ห้าพัน เสียงมันนี้ถือว่าคุณภาพดีพอสมควรครับ แต่อาจจะไม่ได้เท่าลำโพงสองตัว แต่หนึ่งตัวของมันก็ถือว่าดีมากมายผมตัวนี้มาดูว่าหน้าจอสามารถ support เปิดหน้าจอที่ความคมชัดมากน้อยเพียงใดนะครับ ซึ่งพีก็ทำการเปิดสูงสุดนะผมในการ support คือเป็น สี่ เค หกสิบ เฟรม เอช ดี อาร์ ซึ่งหน้าจอ Full เอช ดี Plus ผมเปิดแค่ สอง เค ก็ถือว่าเพียงพอ แต่สามารถรับชมคือเต็มประสิทธิภาพของการรับชมใน YouTube เลยครับผม ซึ่งถือว่าทำการบ้านมาดีมาก อันนี้ขอชื่นชมครับกับหน้าจอที่สีสันให้มา มีความสวยงามในการออกแบบมาก สู้แสงสพีนะ หน้าจอ OLED สีสันถือว่าให้มาถือว่าจัดเต็มจริงครับ พี่ชอบหน้าจอและก็ skin tone ในการแสดงผลของหน้าจอมาก รู้สึกว่าสีสันมีความ smooth แล้วก็การโหลดข้อมูลกับ Wi-Fi ห้า ก็ถือว่ามีความรวดเร็วทันใจครับผม แล้วก็ตัวนี้ใช้งานสับพีนะ สีสันถือว่าโอเคมากครับ มองมุมไหนก็สวยผมตัวนี้สามารถใช้งานฟังก์ชันขยายหน้าจอตัวนี้ออกมาได้อย่าง perfect จริงครับ บอกเลยว่าเกินคำว่าคุ้มค่าคุ้มราคาจริงสมมติเจ้าตัว HMD Crest ห้า จี ตัวนี้ผม พี่จะขอแนบลิงก์ผมในการสั่งซื้อสับเจ้าตัว HMD Crest ห้า จี ใต้คลิปนี้ผม พี่จะมาสรุปข้อดีหลังจากพี่ทำการใช้งานตัวนี้ให้ชมเลยว่าเป็นอย่างไรบ้างนั่นคือหน้าจอสวยครับ คือใครชอบหน้าจอสวย OLED ตัวนี้จัดเต็มมากในการ touch ขึ้นชื่อเป็น ROM ของ HMD ผมตัวนี้เป็น ROM ของ Nokia ซึ่งมัน pure Android ที่บอกเลยว่า touch กดดีมาก และแอปมีความปลอดภัยมากครับผมตัวนี้กล้องหน้ากล้องหลัง ห้าสิบ ล้าน skin tone ในการถ่าย ถือว่าให้มาจัดเต็มจริงครับ พร้อมด้วยแบตให้มา ห้าพัน กับ fast charge ให้มา สามสิบสาม วัตต์สับพีนะ รู้สึกว่าเพียงพอมาก แรมหกกิกบวกเพิ่มหกกิกกับความจุ หนึ่งร้อยสิบแปด กิกสับพีก็ถือว่าเพียงพอแล้วก็ตอนนี้สามารถเพิ่ม micro ดีการ์ดได้ ซี พี ยู ให้มาก็ถือว่ามีความเร็วความแรง support ขึ้น ห้าจี กับ ซี พี ยู Unisoc ที เจ็ดหกศูนย์ Octa Core ความเร็วสูงสุดคือ สองจุดสอง กิกะเฮิรตซ์ สับพีนะ ถือว่าเป็นมือถือที่น่าใช้งานมากในปี สองพันยี่สิบห้า ตัวนี้ผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ พี่แนะนำผมภาพคุยพูดผิดพลาดประการใดขออภัยจริงๆผมสำหรับนี้ขอบคุณครับ